จะให้น้องข้าวโพดอ่ะเป็นอาหารปลาโอเคไหมได้เปล่า อ๋อไม่ได้เหรอ อุ๊ย <laughs> ท่าทางอย่างนี้ไม่น่าจะชอบนะ <laughs> เอ๋เฮ้ย ไม่ทันเต็มๆ <laughs> ดึงเชือกนะคะ แคมนะคะ แจแรม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ หน่อยค่ะ วันนี้หน่อยไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มากับน้องข้าวโพดนั่นเองค่ะ ตะดาตะดา น้องข้าวโพดอายุ 1 เดือนนะคะ ยังอยู่อ้อมกอดของแม่อยู่นะคะ ยังกินนมแม่อยู่ ยังไม่หย่านมค่ะ แต่วันนี้นะคะ ขโมยแม่กระต่ายพาน้อง ไปเที่ยวนะคะ เป็นครั้งแรกของน้องข้าวโพดที่จะได้ไปเที่ยวนั่นเอง ไปเที่ยวไม่ไกลค่ะ พาทุกคนไปทัวร์ทะเลแถวบ้านนะคะ ซึ่งอยู่ บ้านน้องเนี่ยอยู่ที่อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นทางไป ท่าเรือที่จะลงเกาะสมุยนั่นเอง ธรรมชาติแถวนั้นค่อนข้างจะสวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวชายฝั่งทะเลอ่าวไทยจะสวยแค่ไหนนะคะ ทะเล สุราษฎร์ ทะเลดอนสัก ทะเลขนอม ทะเลสิชล นครศรีธรรมราชนะคะ สวยแค่ไหน เดี๋ยวน้องข้าวโพดจะพาไปทัวร์ค่ะ จะเป็นยังไงนั้น ไปกันเลย เราออกเดินทางกันเลยค่ะ ที่แรกที่เราจะไปนะคะ ขออนุญาตแวะระหว่างทางนิดนึงค่ะ เป็นที่ที่เหมาะแก่การถ่ายภาพมากๆนะคะ อยู่ไม่ไกลจากน้ำตกโฉนะคะ อยู่ริมทางเลยค่ะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับ ต้นธารรีสอร์ทแอนด์สปานะคะ ที่นั้นก็คือ แกรนด์แคนยอนขนอมค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ อยู่ชายแดนระหว่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ ที่นี่เหมาะกับการถ่ายรูปมากๆเลยนะคะ นี่มีให้อาหารปลาด้วยนั่นนะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 9 โมงเช้าอากาศดีมากๆเลยค่ะ พื้นที่โดยรอบขนอมแกรนด์แคนยอนนะคะ มีลักษณะเป็นลานหินและดินสีขาวค่ะ มีแท่นหินรูปร่างแปลกตาที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะให้น้องข้าวโพดทำหน้าที่เป็นไกด์พาทุกคนเที่ยวชมแกรนด์แคนยอนขนอมเองค่ะ นี่ธรรมชาติค่อนข้างสวยมากเลยทีเดียวค่ะ น้ำเขียวมากเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ชม มาถ่ายภาพที่นี่นะคะ ได้ทั้งน้ำภูเขาและท้องฟ้าแน่นอนค่ะ ใช่ไหมข้าวโพด เราไปให้อาหารปลากันดีกว่าค่ะ นี่ โอ้ยนั่นไงปลา ปลารอกินอาหารเราแล้วนะคะ มากันเพียบเลย โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยค่ะ อุ้ยมีนกด้วย ทั้งสองฝั่งนะคะ จะมีจุดให้อาหารปลาเป็นแพนะคะ อย่ารอช้า เราลงแพกันเลยดีกว่า น้องข้าวโพดตื่นยังเอ่ย มาออกมาจากกระเป๋า มาดูนี่เร็ว มาเร็ว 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 ออกมา ออกมา แน่ นี่หันดูก่อน นี่ดูเร็ว ปลาเต็มไปหมดเลย เห็นไหมลูก เดี๋ยวนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตแปลงร่างน้องกระต่ายสักครู่นะคะ ขออนุญาตเซฟน้องด้วยสายจูงนิดนึงนะคะ เผื่อน้องตกใจตื่นตูมนะคะ แล้วก็ วิ่งหนีเตลิดนะคะ ไม่ได้เลย อุ้ย บุ๋มบุ๋มเลยนะคะ นั่นปลารอกินอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตมัดน้องไว้กับกระเป๋านิดนึงค่ะ นี่ข้าวโพดนี่ พร้อมไหมพร้อมไหมข้าวโพด นั่นดูปลาลูก เหมือนปลาปิรันย่ายังไงไม่รู้ มันเยอะยั่วเยี้ยไปหมดเลยอ่ะนะ นี่อาหารปลา เห็นไหม <laughs> ทำหูผึ่งนะ เฮ้ย ปลามากินอาหารแล้ว นั่น ตัวใหญ่มากเลยนะคะ บอกได้เลยว่าใหญ่มากจริง ใหญ่กว่าน้องข้าวโพดอีก <laughs> น้ำสาดใส่หน้าน้อง <laughs> วิ่งหนีวิ่งหนี <laughs> น้องข้าวโพดดูใหญ่เลยนะคะ ข้าวโพดเอาอาหารไหมลูก อาหารอะ อ๋อ ไม่ใช่ของน้องเหรอ อ๋อ ไม่เอา ไม่เอา โอ้ยแม่เหม็นหน้าเหม็น <laughs> เอาไหม นี่ นี่ เอาหน่อยนะ นะ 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 <laughs> แม่ก็ยัดเยียดนะคะ อ่ะ ให้ปลาก็ได้ ฟิว โอ้ย ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เหมือนใน หนังเลยนะคะ ปลาปิรันย่า มันจะกัดเราไหมอะ ไม่หรอกมั้งเนาะ <laughs> เอ๋ น้องข้าวโพดแอบอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ อ๋อ อีหันมีหัน มาอ้อนมามี กลัวเหรอ กลัวเหรอลูกโอ มา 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 เข้ามา เข้ามา อ้อน อ้อน มีความขี้อ้อนนะจ๊ะ นี่ หันไปข้างหน้าหน่อย เร็ว หันไปข้างหน้าหน่อย นู่น ดูปลาหน่อยเร็ว อ่ะ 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 จมูกฟุดฟิตฟุดฟิต <laughs> น้องไม่ชอบปลาเหรอลูก ไม่กระโดดน้ำไปนะจ๊ะ <laughs> จะเงื้อคอ เอ๊ะ มีแอบมาปัดแก้มตรงนี้นี่เอง ทำหล่อทำหล่อ เอ๊ะ นู่นวิวข้างหลังสวยมากเลยลูก หันมองหน่อยเร็ว โน่น โน่น โน่นข้างโน้น เอ้ย เห็นไหม วิวสวย ดูปลา ดูปลา อ่ะ อาหารปลาหมดแล้วอ่ะ วิ่งหนี เอ๊ะ แม่ว่านะ ว่าจะให้น้องข้าวโพดอ่ะ เป็นอาหารปลา โอเคไหม ได้เปล่า อ๋อ ไม่ได้เหรอ อุ๊ย <laughs> ท่าทางอย่างนี้ ไม่น่าจะชอบนะ น้องไม่ขำนะมิ มองแรง มองแรง ส่ายหัว ส่ายหัว <laughs> ไม่ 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 เสียงใครนะ จมูกฟุดฟิต อ๋อ น้องได้ยินเสียงคนนะคะ เริ่มจะสั่นๆนิดนึง เป็นครั้งแรกที่น้องได้มาเที่ยวนะคะ อาจจะตื่นๆนิดนึงนะคะ โอ้ย กลัวแล้วลูก <laughs> ดมดมดม เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เราจะไปชมวิวอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็พาน้องวิ่งเล่นนะคะ ตามสบายเลยลูก เอาเลย ด้านซ้ายมือนะคะ จะมีภูเขาหินสีเทาตั้งตระหง่านอยู่กลางสระเลยนะคะ ซึ่งมีการกัดกร่อนตามธรรมชาติ นะคะ อ่ะ โอเค น้องข้าวโพดจะพาทุกคนไปวิ่งเล่นข้างๆสระนะคะ เดี๋ยวจะไปดูฝั่งขวาบ้างว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวให้น้องข้าวโพดวิ่งเล่นตรงนี้สักครู่หนึ่งค่ะ โอเค ตามสบายเลยลูก ดู โอ้โห โลกมันกว้างนะคะ จะไปทางไหนดีละเนี่ย ข้าวโพดมีความงงงวยนิดนึงนะคะ ซ้ายหรือขวาลูก เอาที่ชอบเลย โอเค ตามสบายเลยลูก เอ้ย ไม่ลงน้ำนะ เฮ้ย โล่งอก <laughs> เอ๋ เฮ้ย ไม่ทันเต็มๆ <laughs> ดึงเชือกนะคะ ตกใจวิ่งห่างจุกตูดเลย โอ้ สงสารนะ สงสารลูกแม่ ฝั่งนั้นมีอะไรเหรอครับ อ๋อ มีสาวๆมาถ่ายรูปกันนั่นเองค่ะ อันนี้น่าจะเป็นทัวร์นะคะ มากับรถทัวร์ น่าจะมาจากต่างจังหวัดอะนะคะ ไหน มาแอบดูสาวๆหรอ นั่นแน่ นั่นแน่ ร้ายนะเราอะ จริงๆคือนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมากันเรื่อยๆแล้วนะคะ น้องเริ่มมีอาการตกใจ นิดนึงค่ะ นี่อันนี้สั่นๆนิดนึง มีสาวๆขออุ้ม นี่ น้องว่าที่สัตวแพทย์นะคะ ทัวร์มาจาก กรุงเทพค่ะ โอเค อุ๊ย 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 น่ารักเลยทีเดียว ค่ะก่อนจะกลับนะคะ เรามาดูภาพรวมบรรยากาศ รอบๆแกรนด์แคนยอนขนอมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่คือแพที่เราให้อาหารปลานะคะ ไปค่ะ เราไปดูบรรยากาศด้านขวามือของเรากันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน ไปดูกันอีกรอบนึงค่ะ นี่ไปดูกันใกล้ๆเลย เอ้ย ก้อนหินก้อนนี้คล้ายๆช้างเหมือนกันนะคะเนี่ย ไปขึ้นไปกันหมดเลย ก้อนหินแต่ละก้อนเราสามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้เลยนี่ วิวตรงนี้สวยจังเลยอ่ะ เหมือนจะถึงเวลาที่เราจะกลับกันแล้วนะคะ ทัวร์เริ่มลงคนเริ่มมาเยอะขึ้นแล้ว คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปลงเรือดูปลาโลมาสีชมพูกันนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วย เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีภาพตัวอย่างคลิปหน้านะคะ สนุกและมันแน่นอนค่ะ อุ๊ย นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆแล้วนะคะ คนเริ่มเยอะ นี่เขามาเซลฟี่กันเพียบเลย นี่คือมุมเซลฟี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันอีกรอบนึงนะคะ มุมนี้สวยมากๆเลย เราทิ้งท้ายกันด้วยภาพ มุมสวยๆด้านหน้านะคะ นี่ตรงนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยมากๆเลย อุ๊ย เมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายหรอ มีอยู่อย่างหนึ่งค่ะที่อยากจะฝากก็คือว่า รับผิดชอบ
สิ่งแวดล้อม
นะคะ ไม่ทิ้งขยะเพ่นพ่านกันนะคะ พาขยะกลับกันไปด้วยนะคะ นี่นะคะ โอ้โห ดูจากด้านบนแล้วสวยมากๆเลยค่ะ ธรรมชาติสรรสร้างจริงๆอะนะคะ สรุปแล้วคลิปนี้ยังไม่ได้เที่ยวทะเลเลยนะคะ น่าจะต้องเป็นคลิปหน้าแล้ว โอเค แกรนด์แคนยอนขนอมนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปลงทะเล แล้วก็ไปหาอาหารทะเลแบบสดๆนะคะ จากชาวเล สถานีต่อไป
Next station อ่าวเตล็ดค่ะ
ฝากกดติดตามกด Subscribe ทั้งเพจ Facebook และช่อง YouTube บันนี่ศรีสุราษฎร์กันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปค่ะ